คนที่วาดภาพนี้ขึ้นมาเป็นคนแบบไหนกันแน่นะ
ไฟฉายเชื่อมภาพ
สู่โลกแห่งภาพวาด
ภาพยนตร์ฉลองครบรอบ 45 ปี
สิ่งที่อยู่ในภาพวาดนั้นก็คือ โลกที่อยู่ในทวีปยุโรปยุคกลางสุดแสนยิ่งใหญ่
ข้ามีนามว่าแคลร์เย้ โดลา ว้าว เป็นเวทมนต์ที่สุดยอดไปเลย
หินที่ใช้ทำสีฟ้าแสนสวยนี่น่ามูลค่ามากกว่าเพชรอีกนะรู้หรือเปล่าล่ะ
นี่มัน
อัศวินแห่งความมืด ผู้ช่วงชิงแสงสว่างและบดบังกระทั่งความมืดอีเซล เมื่อมันปรากฏตัวออกมา มังกรสีชาติจะกระพือปีก และโลกจะสิ้นสลาย อีเซล ฟื้นคืนชีพงั้นเหรอ
พวกเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วล่ะ
ดีละ
โลกจะสิ้นสลาย
誰かと思えば運命の足音が僕を弾ませるよ。
แค่ลองวาดรูปคนที่ชอบอย่างเพื่อนหรือครอบครัว โดยคิดว่าชอบเขาจังเลย ในตอนที่วาดดูสิ
不機嫌も温かいその目もいつでも取り出せる宝物って
โดราเอมอน
思い出
โนบิตะ โดราเอมอนเดอะมูฟวี่
ตอนเรื่องราวใน
โลกภาพวาดของโนบิตะ